เราจะกลับมาลุ้นกับการแข่งขันกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว4โชว์แป๊บเดียวเท่านั้นเองมาถึงโชว์ที่5แล้ว ครับสาวน้อยคนนี้เป็นตัวแทนจากภาคเหนือนะครับ ทราบใช่ไหมใครตัวแทนจากภาคเหนือครับ แอน V12 ครับ กับเพลงยิ่งใกล้กันยิ่งหวั่นไหวครับ
ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกินที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัวส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว บอกกับหัวใจตัวเองทุกที บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน แต่ก็ไม่ลืมเธอไปสักที ตราบใดที่ฉันยังคงต้องหายใจ จะหลอกตัวเองได้นานแค่ไหน ว่าตัวฉันไม่มีใจให้เธอ ว่าตัวฉันไม่เป็นไรไม่เสียใจ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงไกลเธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวายตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้ายหัวใจมันรักเธอ
แอน V12 ครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอขอบคุณน้องอ้นด้วยนะครับขอบคุณครับ เชิญคุณแมวครับ
สวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ถือว่าเพลงนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย ยากพอสมควรเพราะว่าต้องบริหารลมหายใจให้ดีๆตรงท่อนฮุกนะครับ มันยาวมากแล้วก็
ค่ะ
ที่พี่ชื่นชมก็คือว่าการกระแทกคำ ตรงไหนจะเบาตรงไหนจะหนักทำได้ดีนะครับทำได้ดีขึ้นเรื่องของการเพี้ยนก็มีให้เห็นเป็นหย่อมๆไปนะครับ ก็ ต้องปรับปรุงเพราะว่าที่เพี้ยนเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเพลงนี้มันใช้ลมหายใจต่อเนื่องยาว เพราะฉะนั้นมันพิสูจน์แล้วว่าเราเนี่ยเรื่องของกำลัง ต้องออกกำลังเพิ่มเติมนะครับ ต้องบริหารร่างกายบ่อยๆว่าการร้องเพลงที่จะยืนให้ ยาวๆและเสียงคงที่มั่นคงไม่เพี้ยนเนี่ยมันคือการออกกำลังเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณไก่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องแอนครับ น้องแอนวันนี้ถือว่าเรื่องของการร้องนะครับทำได้ดีนะพี่ว่าเสียงแน่นดีแล้วก็ pitch อะไรใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีปัญหาเรื่องเดิมเรื่องอารมณ์อยู่แต่ว่ามีข้อดีตอนต้นน่ะตอนที่เป็นท่อนหนึ่ง verse หนึ่งเนี่ยนะครับร้องมาดีมากเลยพี่รู้สึกได้พี่รู้สึกขนลุกพี่รู้สึกว่าโอ้เสียงเราไม่ได้ perfect มากแต่ว่ามีอารมณ์อยู่แต่พอเริ่มเข้ามาพอท่อนฮุกเนี่ยพี่ว่าเริ่มไปแล้ว เริ่ม control นะครับมันจะมีอาการแบบซึ่งไม่ใช่อารมณ์เพลงนี้แหละเปลี่ยนไปนะครับ สำคัญที่สุดพี่ว่ารู้สึกว่าแอนเป็นคนดูแข็งเพลงนี้มันจี้จุดเหมือนกันที่ว่าคนนี้มันต้องแพ้ใจตัวเองอ่ะมันต้องมีอาการแบบพ่ายแพ้อยู่บ้างนะครับแล้วก็มันมีแววตาของแอนอย่างหนึ่งที่พี่อยากให้ปรับนิดหนึ่งมันมีแววตาเหมือนกับเวลาเราเป็นศิลปินเนี่ยเราต้องให้เกียรติคนดูเราต้องแบบอย่าเหนือคนดูบางครั้งมันมีแววตาหนึ่งที่รู้สึกเหนือคนดูคือ การที่เราแบบ ยักคิ้วหรืออะไรก็ตามที่แบบไม่ได้ตั้งใจเป็นความเคยชินที่เราติดมาตรงจุดนี้เป็นทำให้มันไม่ถึงใจของคนเท่าที่ควรนะครับอยากให้พัฒนาจุดนี้เพราะเสียงเรามีเป็นทุนอยู่แล้วโชคดีครับ
คุณทาครับว่าไง
สวัสดีจ้าแอนคนสวยของพี่ แอนจ้าพี่ว่าแอนร้องเพลงนี้เพราะมากเลย พี่ชอบมาก พี่ฟังแล้วพี่ก็ขนลุกนะคะพี่ว่าอารมณ์เพลงดีพี่ว่าเสียงหนูร้องเพลงนี้เหมาะ คือถ้าสมมุติว่าเพลงนี้เขาไม่ได้มีเจ้าของอยู่แล้วพี่แบบเป็นโปรดิวเซอร์พี่ก็จะให้เพลงนี้หนูพี่ว่าเป็นเพลงของหนูได้เลย ร้องได้อารมณ์ เหมือนที่พี่เคยบอกว่าถ้าเราอยากจะร้องเพลงให้ถึงใจคนดูต้องแค่คนดูอยากตายเมื่อกี้อยากตายได้นะดีอารมณ์เพลงดีดีทุกอย่างเลยอะสวยวันนี้หนูก็สวยเก่งมากค่ะเก่งเก่งเมื่อกี้ตอนอ้นออกมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่แล้วก็ดีด้วยบอกว่าอุ้ยมีไปตะกงตะกายฝา <laughs> ดีลูกดีเก่งค่ะเก่งค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
วู้ฮู้
ขอบคุณมากค่ะ